โอเคครับผมวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีก เช่นเคยนะผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบเช่นเคยนะผมเอากล่องลงอีกจังหน่อยเออ วันนี้ วันนี้ก็ก็เป็นวันปัดฉิมที่วิไลนะครับ ทุกคนวันนี้เราก็ จะแบบว่าว่ามาหาถ่ายบรรยากาศชิวๆก็แบบว่าวันสุดท้ายนะครับก็ก็จะจบแล้วนะครับ จบมอะไรวะมหกนะครับ ทุกคนแต่ว่าเราเรียนสาขาแบบสายอาชีพเนาะเราก็จะจบประมาณ อย่างปวสปวช ปวชสามนะครับทุกคน วันนี้เราก็เอาสติกเกอร์มาแจกนะทุกคน แต่ว่าผมเอาสติกเกอร์ไว้รถนะครับ ผมลืม นี่ในของในของฟรีนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาโดนโดนชมงานแล้วก็วันนี้สาวเยอะมากนะทุกคนแบบ แบบสาวสาวขาวๆโคตรหลายอ่ะ สาวสาวอัน สาวมหาลัยนะทุกคนก็ เมื่อวานเขาก็ซ้อมแต่ว่าไม่ได้มานะคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวจะพาไปเดินชมบรรยากาศเลย นี่นะคน เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูสติกเกอร์นะทุกคน ฮะ หัวมากูรอเปล่า เอออย่างหัวกูยัง แล้วพาเดินพาเลยครับทุกคนแม่ง ร้อนมากเลยครับทุกคนวันนี้ มาดูวัยรุ่นทรงเสียง อันนี้อันนี้รถพิมพ์ไทยนะนู่น ฟิล์ม
วันนี้ก็มาปัดคิมครับทุกคนครับ
โย
ใครมาก็นี่ครับสติกเกอร์มีแจกฟรีครับ
ดอกแคโอ้ยคือยังเหรอ
สติกเกอร์สติกเกอร์มีแจกฟรีนะครับผม
สติกเกอร์สติกเกอร์มีแจกแบบไม่อั้นนะครับทุกคนนี่ทุกคน
ดูครับคนเยอะครับ
เอาไปแจกตอนอ่าทำงานเสร็จนะทุกคน วันนี้แต่งตัวโคตรเรียบร้อยอ่ะ อ๋อบอก ผู้ได้เห็นว่าโบทเด้อนี่ทุกคนสติกเกอร์เรา เรามีแจกนะครับ นี่นะ ประมาณนี้ใครมาก็ แจกทุกคนครับอ๋อดอกแค่ไหมล่ะ ขอถาน้ำ
โคตรหลาย
ไปเดี๋ยวพาไปเดินชมงานนะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อน ได้ ใบอ่ะ เขาเรียกว่าใบอะไรวะ น่าจะเกียรติบัตรไหมวะทุกคนประมาณนี้เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในแบบโคตรเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มากเลย เบิ้ง <laughs> ว่ามีอย่างเหรอ นาด นาดของมึงมีอย่างบ่ ของมึงมีอย่างบ่ ของกูก็มีใบนั่นเต็มอยู่ไง ได้ได้เกียรติบัตรอิหยังเต็มอยู่โอ้ยอีหลี
โอ้ยควรสิมารับใบเอ็นนั่นที่หลัง
เปิดเบิ่งเด้อเปิดเบิ่งโซ่กล่องเด้อ
ว่ามี
เย็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังวะ นี่คน จะพาไปดูจะพาไปดูสาว
ยืนฟังเขาถึง
นี่คนอากาศ ในงานประมาณนี้เลยคน ทายพี่นะทายพี่นะ เดี๋ยวมีคนแบบเนี่ยเนี่ยรถแข่งรถแข่ง โคตรร้อนเลย เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูสาวๆเดี๋ยวพาไปดูสาวๆ
แต่สาวครับแต่สาวไม่เป็นไรครับ
เต็มแล้วครับนั่งลง
จกให้จกให้
ฮะใบใบใบยังก่อนครับผู้ใดได้ใบแดงมีรางวัลให้
มียังน้องบ่า เปิดเดี๋ยว
บ่ได้ดอกมาเลยเนาะ หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย มามาผู้ใดก็ได้ล่วงนี่มา
คือยังวะ คุณได้เปิดมาหรือยัง
บักบา
เปิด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 ผู้ใดได้คำว่าแดงออกมาแลกรางวัล ดำเบิด โอ้คือคือเลยสองกันเนี่ย ดำครับ
ดำมาทุกคน
ดำมาครับดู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 อะไรวะ
ดำไม่ได้รางวัลป่ะครับ
ดำที่
เนี่ยผม ตอนนี้เราก็เอารถเอารถเอารถออกมาถ่ายรูปกับอ่านนทวัฒน์นะครับผม
กลับมาได้มัน
อย่างเฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกนะครับผม
เดี๋ยวมันกัดจะมาเนี่ย
ครับ มาถ่ายผีเลย ฮะคุณได้ นี่ตีผู้ชาวบัวอ่ะ เว้ยอ่านหนึ่งได้หนึ่ง
นี่ครับ
ชาวบัว
มี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยครับดูครับ
กล้อง แล้วกล้องไง นี่ครับน้องถ่ายรูปเอาถ่ายครับ
น้องถ่ายรูปนำนะ ไอ้อีฟางดิถ่าย
ป้าป้า
เออกล้องข้างอยู่ นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศ มันปัดชิมครับวิไลกูนันครับดูครับ
เดี๋ยวตั้งรถแป๊บนึง
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็แบบว่าก็จบนะครับเออก็แบบว่าไม่ไม่ติดรอนะไม่ติดรอ
จบจบเฉยจบเฉยเออ
จบจบเฉยอ่ะ
เอาปิดคลิปยังไงครับปิดกล้อง <laughs> พี่สัตว์
มอดมอดมอดไดปัดชิมเนี่ยนคร
มสามเหรอเด็กหน่อยมีคนน่ารัก
จ้ะ
ไปก็
เฮ้ยเอาเลย เฮ้ยคนปังแบบทรงแบบได้อะ สายไปเสเนาะ
เฮ้ยหอหอมึงเดี๋ยว
เออของสายกูกูไม่ได้ยัง บอ คนผู้สาวเบิดแล้ววะ
บ๊ายบายคนก็เงียบเหงาแล้วครับช่วงนี้ เขาก็กลับบ้านไปแล้วครับ
สายเห็นสายบ่
กดนี่
ไปกดเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ จบพิธีเป็นที่เรียบร้อยมันท้ายแล้วนี่ยังไม่อีกยังไม่ไกลเบิ่ง เอามือออกกันเนี่ยมือบังบ่เนี่ยนะคนตอนนี้เราก็ยก น้องส้มจี๊ดกลับนะครับทุกคนเราไม่ขี่กลับนะเดี๋ยวให้ดูนี้ เดี๋ยวให้ดูอัน ทรงเทวดาตัวหน่อย ขี่มาได้ไงนี่ เดี๋ยวคนก็ ไว้กันเจอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคนไปเราเราเอารถกลับบ้านกันเลย ฮะ
D J Remix.